ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะกระแสตอนเนี้ย มันเป็นกระแสที่มีความเป็นไปได้สูงว่า มันมาถึงจุด ใกล้ระเบิดใกล้พัง ใกล้อวสานกรุงโรม
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่าอย่างหนึ่งนะครับ สมัยกรุงโรมนะกรุงโรมพังโดยพวกคนป่าเถื่อนพวกนอร์ดิกนะ สมัยนี้เนี่ย คุณต้องยอมรับว่าคนรุ่นคุณเนี่ยนะ มันมีการพัฒนาเทคโนโลยี คนรุ่นคุณมันจะเชื่อไหมว่าเป็นคุณเป็นฝุ่นมันจะเชื่อไหมนี่เป็นเทวดาจะเชื่อไหมคุณผู้คุณไปถามคนรุ่นคุณมีใครเชื่อไม่มี
เชื่อกันเยอะนะครับ
ฮะ
ก็เชื่อกันเยอะนะครับ
มีเหรอ
ก็โฆษณาเขาทำได้ดีครับคนก็เชื่อกัน มันไม่ใช่แค่โฆษณาหลักสูตรการศึกษาก็กล่อมเกลาเขา
มัน ใช่ แต่ถามว่านะ ไม่รู้คุณไปเรียนโรงเรียนไหนมันสอนอย่างนั้นนะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะโอกาสที่มันจะแหกคอกมันมีสูง มันไปดูเดี๋ยวนี้มันไปดูดู YouTube ด้วยโอกาสที่มันจะเรียนรู้มันง่าย
แน่นอนครับยุค
สมัยก่อนมันคุมยาก
เด็กยุคนี้มันแน่นอนเขาออกจากกรอบตรงนั้นเยอะกว่าคนสมัยก่อนแน่นอนแต่ปัญหาคือคนที่อยู่ในกรอบก็เยอะยังเยอะอยู่ครับ
เยอะ แต่ทีนี้ไอ้เปอร์เซ็นต์การถ่ายเทมันยากคือเขาคุมยากพูดถึงว่าเราสามคนอยู่สมาคมเจ้าแล้วกัน
ไม่แพ้กัน ใช่ใช่เขาคุมยาก
จะคุมแม่ไงดีวะเอางี้แล้วกันให้ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจับให้หมดเลย
แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำ single gateway สำเร็จแล้วก็น่าจะคุมได้แล้ว
มันก็มีวิธีแฮกมันก็มีคนผมมาขายครับเออ แฮกได้มีอะไรสปายแวร์ซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยมันก็มีคนซื้ออีก คนมันเคยมาแล้วเนี่ยนะ มันยากที่คุณจะทำอย่างนั้นเพราะประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้รองรับอย่างนั้น มันก็เป็นไปได้ครับเขาเชื่อผมเชื่อนะว่าเขาทำ
อืม
ผมไม่เชื่อว่าเขาไม่ทำผมเชื่อมันทำทุกอย่าง
มันทำแน่นอนครับ
มันทำแน่นอนแล้วมันอาจจะทำไปแล้วด้วยเราไม่รู้หรืออาจจะแอบทำ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ทำไปแล้วครับ อนุมัติไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ผมไม่เคยเชื่อว่าเขาจะไม่กล้าทำอะไรผมไม่เคยเชื่อนะครับผมเชื่อว่าเขาทำทุกอย่าง แต่ผมหวังว่าเราจะเมื่อไหร่เราจะกล้าทำอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง
ครับ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ย คุณจะไปหวังว่ามันมีข่าวว่าเออ เออเดี๋ยวเสี่ยขึ้นมาตอนนี้เสี่ยกำลังปลดจะลุงกิจปลดอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าปลดไม่ปลดแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
มันไม่เกี่ยวกับเราครับคือเป็นไปได้ว่าเสี่ยจะปลดจิรายุปลดคนนั้นปลดคนนี้ ซึ่งเป็นคนทีมงานของพ่อ ทีมของเจ้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางคนก็เป็นอายุไขมันตายเพราะเจ้ามาอยู่มานานอยู่มาเจ็ดสิบปีคนเหี้ยแล้วมูครองราชย์ตั้งเจ็ดสิบปีฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนตั้งแต่คุณครองราชย์วันแรก ไอ้คนนั้นอย่างน้อยๆต้องอายุสามสิบ ไม่พี่เจ็ดขวบคุณใช้งานไม่ได้ฮะไอ้อยู่ถึงตอนนี้ก็เป็นร้อยปีใช่ป่ะเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นลูกมันลูกมันก็เริ่มแก่แล้ว
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเปลี่ยนรัชสมัยอาจารย์สมศักดิ์เจียมมีเขียนโพสต์ไว้อยู่เมื่อวันที่เก้าก็คือเมื่อวานนะครับก็บอกว่าอันนี้พูดจริงๆนะโดยส่วนตัวผมยังคิดว่าหลังพระบรมขึ้นเป็นกษัตริย์คงไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เห็น อย่างน้อยเป็นปีๆปีแรกนี่ไว้อะไรอย่างเดียวคงไม่มีอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่น่าจะเห็นกันเร็วคืออาจจะต้อง สองสาม ปีแล้วถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เปลี่ยนแปลงคืออะไร
ไม่รู้ครับเขาเขียนอย่างนี้ต่อให้จะมีต่อให้จะมีก็คือต้อง สองสาม ปีขึ้นไป ทำไมคนจึงคาดกันว่าถ้าพระบรมขึ้นมีโอกาสของการมีปัญหาความไม่มีเสถียรภาพทางสังคมหรือการเมืองการที่คอสอชอมาคุมสถานการณ์เข้มงวดณขณะนี้เหตุหลักก็มาจากเรื่องความกลัวเหล่านี้แหละ ผมว่าก่อนอื่นเลยก็เริ่มมาจาก พระสไตล์ของพระบรมคือทรงทำอะไรโดยไม่แคร์ต่อระเบียบแบบแผนของสายตาคนเท่าไหร่ อันนี้ตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้คงได้เห็นเรื่องการปลดวัชโรไทย ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แม้แต่การใส่ชุดแล้วก็รอยสักอะไรน่ะต่อหน้าเจ้าหน้าที่เป็นสิบๆที่มิวนิกก็ไม่เห็นห่วงอะไรอ่า ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเดี๋ยวถอดยศเดี๋ยวคืนยศเดี๋ยวเลื่อนยศคนใกล้ชิด อย่างชนิดที่เรียกว่าชอบกลชอบกล หรือยิ่งไปกว่านั้นกรณีหมอหยองอัครพงษ์ปรีชาอย่างที่เห็นว่าจะลงเอยกันยังไงนะครับอ่า คนเขาก็คาดกันว่าเมื่อพระบรมเป็นกษัตริย์มีอำนาจมากขึ้นมหาศาลแล้วอาจจะยิ่งแสดงออกตรงเนี้ยยิ่งใหญ่ขึ้นอาจจะถึงจุดที่ มีหลายๆกรณีแบบที่ว่านี้ขึ้นมาอีกและมากกว่าเดิมจนทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ มิตรสหายในต่างประเทศของผมผมในที่นี้คืออาจารย์สมศักดิ์นะครับบางคนเชื่ออย่างซีเรียส ว่า ถึงเวลาพระบรมขึ้นครองราชย์ลักษณะพระสไตล์ในการใช้อำนาจที่ว่านี้จะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นในสักวันหนึ่งซึ่งโดยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าผมเองโดยส่วนตัวไม่ถึงกับแน่ใจนัก ว่าจะเกิดปัญหาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ประการต่อมา ซึ่ง มีส่วนต่อเนื่องจากประเด็นที่เพิ่งพูดเป็นที่รู้กันอยู่ว่าแม้แต่ในแวดวงชั้นสูงก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ศรัทธา เสี่ยโออ่ะ ไม่ใช่เฉพาะกรณีองคมนตรีชุดเดิม แต่รวมถึงในอีกหลายแวดวงเช่นธุรกิจศาลหมอและอื่นๆอีกมากมาย ทีนี้ ความไม่ค่อยศรัทธาที่ว่านี้อาจจะนำมาสู่ ความไม่มั่นคง ในหมู่กลไกหรือแวดวงต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ยอืมก็คือผู้พิพากษาทำการตุลาการพิวัตรก็เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองกำลังตัดสินคดีแทนในหลวง ในอนาคตถ้าเป็นสมัยพระบรมความรู้สึกนี้ก็อาจจะยังเข้มข้นอยู่หรือไม่
ตัดสินแทนพระบรมหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ อ่าก็ไม่รู้อยู่หรือไม่จะยังคงเข้มข้นอยู่หรือไม่
อ๋อ คือคือประเมินเรื่องเกี่ยวกับว่าในอนาคตเนี่ยพระสไตล์การใช้อำนาจของสมเด็จพระบรมจะมีผลอะไรกับประชาชนที่เป็น
อ่า
รอยัลลิสต์ ในระบบเก่า
อ่า โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พวกนี้ที่อยู่ในเครือข่ายเขาอาจจะ
ประมาณนั้น อ่าอ่า ในระบบราชการจะมีมีความเปลี่ยนแปลงยังไงหรือ
ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความศรัทธากับพระบรมอะไรอาจจะแข็งขืนต่อพระบรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมมีความเป็นไปได้ที่แม้แต่กองทัพก็อาจจะแข็งขืนต่อพระบรมได้
มีความเป็นไปได้ไหมครับลุง sanamluang
ในภาพกว้างออกไปเป็นที่รู้กันดีว่าในหมู่ชนชั้นกลางกรุงเทพ ก็อาจจะเกิดความไม่พอใจจนถึงระดับไม่สนับสนุนสเตตัสโคหรือสถานภาพเดิมของระบบสังคมการเมืองเดิมๆภายใต้พระบรมก็ได้ โดยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่านี่เป็นการประเมินแบบคาดหวังมากไปในเรื่องความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติผมเป็นคนประเมินอะไรในทางร้ายไว้ก่อนดังนั้นผมก็ไม่ถึงกับประเมินในระดับที่ว่านี้ก็คือในระดับที่จะมีการต่อต้านพระบรมอะไรอย่างเงี้ยเออ อีกประการหนึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าพระบรมทรงเคยมีความสัมพันธ์อันดีกับทักษิณ อ่า ซึ่งในแง่นี้ก็มีความกังวลกันในหมู่คนที่ไม่ชอบทักษิณ ก็อาจจะนำพาไปสู่ปัญหาอย่างที่ว่าว่ากันได้ก็คือคือไม่ศรัทธาพระบรมแล้วไอ้คนกลุ่มนี้มันก็ไม่เอาทักษิณอยู่แล้วไงแล้วเห็นว่าพระบรมมีความสัมพันธ์กับทักษิณอะไรประมาณอันนี้อันนี้ผมเพิ่มเติมนะอันนี้ผมเพิ่มเติมไม่ใช่ที่สมศักดิ์เขียนอันนี้ผมเพิ่มเติมทีหลัง
ก็เลยไม่เอาพระบรมไปด้วย
ผมยังเห็นว่ายุทธศาสตร์ใหญ่สุดในเรื่องเปลี่ยนผ่านของคสช.คือทำอย่างไง ที่จะสร้างภาพ Monarchy without the monarch ก็คือระบอบกษัตริย์ที่ไม่มีในหลวง
ที่ไม่มีกษัตริย์ที่ไม่มีในหลวง
ก็ที่ไม่มีกษัตริย์นั่นแหละเพราะว่ากษัตริย์มันเป็นเหี้ยไงซีโอ เออคือพระบรมเป็นกษัตริย์แทนนั่นแหละมีกษัตริย์องค์ใหม่มีระบอบกษัตริย์นิยมโดยที่ไม่มีกษัตริย์คือไม่มีในหลวงอยู่สำหรับแสดงบทบาทแบบเดิมๆที่ผ่านมาซึ่งพวกเขาก็หวังว่าจะใช้กลไกที่มีอยู่เช่นศาลรัฐธรรมนูญกองทัพ เป็นศูนย์กลางในการคอยแก้ปัญหาต่างๆแทนในหลวง คิดยังไงครับคุณลุง sanamluang ครับ
มันเป็นเรื่องกลไกอำนาจรัฐซึ่งมันมีหลายส่วนประกอบ อย่างที่ตะกี้คุณพอร์ตพูดนะ
ครับ
ว่ามันมีหลักสูตรการศึกษา คงไม่มีเปลี่ยนหลักสูตรว่าพระบรมมันเหี้ยไม่มีหรอกพระบรมก็ดีเหมือนเดิม
ก็ต้องดีเหมือนเดิม
ก็พูดถึงในหลวงมากหน่อยพระบรมก็ค่อยๆค่อยๆซึมเข้ามา อาจจะมี bike for mom bike for dad ก็เปลี่ยนไปขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถเก๋งเลยแล้วแต่นะ ไป bike ไปเรื่อยมีกิจกรรมอะไรล่ะลอยกระทง รำวงอะไรก็แล้วแต่รำวงเพื่อพ่อเพื่อแม่ มันก็จะกลืนไปเองอย่างคุณสังเกตดูคุณพูดกันเยอะแยะนะพอ bye for mom bye for dad มันก็ดูดีขึ้นเลยใช่ไหม นะดูค่อนข้างจะพลิกไปเลยแล้วมันมาเสียตอนไปกระทืบหมอหยองเนี่ย
เออเออใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าคุณไม่กระทืบเพราะฉะนั้น กลไกอำนาจรัฐคุณจะเกลียดพระบรมซึ่งมันบรมมาเฮียแล้วแต่นะคุณก็ต้องเอามันไว้เพราะว่า มันคือสวนรวมหนึ่งเดียวที่ทำให้ประชาชนยอมเป็นขี้ข้า
อืม
ใช่ป่ะดังนั้นนี่นะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ถ้าประชาชนไม่ศรัทธาอย่างที่เขาอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์เขียนว่าเออกลุ่มชนชั้นกลางก็ไม่ได้ชอบพระบรม
คุณคิดว่าประชาชนศรัทธาคิมจองอึนเลย
ไม่
แล้วมันทำไมอยู่ได้
อาจจะศรัทธาก็ได้โดนบังคับให้ศรัทธาแล้วกล่อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น มันก็ร้องไห้ไม่ร้องไห้ตบกระบาลแม่งเลยเห็นไหมเด็กเล็กไม่รู้มันร้องเพราะรักร้องเพราะกลัวใช่ป่ะคุณก็ไปดูใน
เออ
Google เวลามัน มันก็ทำอย่างนั้นแหละ คือพูดตรงๆอะนะ ประชาชนเนี่ย ควรจะรู้ไปคาดหวังไม่ได้เพราะว่าดูจากนิสัยถาวรหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสันดานนะ ถ้าหากว่ามันโชคดีมันกลับตัวทัน มันก็ทำห่างๆไปหน่อยหนึ่งคือเรียกว่าไม่เอาการเอางานเออดีหน่อย แต่ถ้าบังเอิญว่ามีหยองสองหยองสามหยองสี่บังเอิญส่วนที่ลิ้นเป็นอะไรตายอีกเอาอะไรไปผูกคอสมมุตินะ
ครับ
สมมติว่ามันไปลามปามกันอีกนะผมว่า มันก็จะเป็นลักษณะการโต้ตอบคือทำด้วยความกลัว ทหารเนี่ยจะล้มเสียล้มไม่ยากหรอกเพราะจริงๆอำนาจอยู่ที่ทหาร
อืม
อำนาจปัจจุบันเนี่ยมันเทไปทางทหารนะนะเพราะว่าอำนาจเจ้ามันอ่อน
แล้วเสียไม่ได้คุมทหารได้เหรอครับ ทหารรักษาพระองค์รักษาในพระบรมอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไงจะเป็นพระบรมหรือจะเป็นภูมิพลก็แล้วแต่นะ คนมันยังติดอยู่กับจารีตตรงนี้ มันเป็นการซ้อนไง คนไทยมันมันกลัวซ้ำซ้อนกลัวที่หนึ่งคือกลัวทหารกลัวที่สองคือกลัวศาล ศาลคุมทหารแล้วก็เจ้าอีกมีหนึ่งถึงสอง เจ้ามันศักดิ์สิทธิ์เพราะหนึ่งหนึ่งสองนะ
ครับ
มันต้องเล่นให้แรงเพราะฉะนั้น ถ้ามีหนึ่งสองนะเจ้าไม่มีความหมาย ฮะ ดังนั้นนี่คือจริงๆมันใช้อำนาจ อำนาจทางกฎหมายคือหนึ่งหนึ่งสองครับเพราะฉะนั้นคุณยกเลิกไม่ได้เพราะมันคืออำนาจเดียวของเจ้าก็คือปกป้อง
สมมติ สมมติสักวันหนึ่งยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่ามันเรื่องประเพณีเรื่อง อะไรเขาเรียกว่าสำนึกของคนไทยที่ยังต้องมีกับเจ้ามันยังคงอยู่หรือเปล่า
มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืม
สิ่งที่เจ้าทำน่ะมันเลยเถิดเกินกว่าจะให้อภัยยกเว้นคุณจะเอาเจ้าองค์ใหม่แล้วมันจะยกเลิกไปเลย
แต่คนที่ รู้อะไรข้อมูลเหมือนเรามันก็ไม่ได้เยอะนะคน จำนวนมากก็ยังแบบเชื่อในเชื่อ
คนทั่วๆไปเขาก็ยังไม่
คนคนในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่ใช้คนเยอะ
ในข่าวสองทุ่ม
ไม่มีครับคุณรอให้คนเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะเยอะเนื่องมาจากว่า คนที่คุมอำนาจรัฐมันจะต้องคุมความคิดคนจะต้องคุมหลักสูตรจะต้องคุมทีวีคุมข่าวสองทุ่มมันต้องคุมทั้งหมดแล้วมันจะต้องห้ามแสดงออก ห้ามด่าเจ้าวิจารณ์ไม่พูดอ้อมๆไม่ได้ชูนิ้วยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้นะชูสามนิ้วก็ไม่ได้ มันจะต้องใช้ทุกวิธีการในการควบคุมสังคมครับสังคมนั้นโดยส่วนใหญ่จะต้องยอมรับ ยอมรับโดยปริยายหรือห้ามแสดงออกในการต่อต้านอำนาจรัฐนั้นห้ามเด็ดขาด
อืม
ดังนั้นไอ้คนส่วนใหญ่จะไม่ไม่มีหรอกมันไม่มี ยกเว้นว่าคุณจะไม่แสดงแล้วแต่ตั้งใต้ดิน มันอยู่ที่การทำงานการต่อสู้เนี่ยนะ สมัยก่อนเข้มแข็งเพราะมีคนเข้าไปจัดการ แม้แต่พวกคอมมิวนิสต์ฝ่ายซ้ายนะยังไปรักษาพวกหมดเพราะว่าเจ้าเขามาทำงานทางด้านนี้ การต่อสู้มันอยู่ที่ฝั่งคุณเตรียมอะไรแค่ไหนถ้าคุณเตรียมดีกว่าเขาคุณก็ชนะ ถ้าคุณเตรียมดีแต่มันเตรียมดีมากๆคุณก็แพ้อยู่ดี ถ้าคุณเตรียมนิดหน่อยแต่ว่ามันกำลังพังคุณก็ชนะ มันเป็นลักษณะการเปรียบเทียบนะเพราะฉะนั้น มันจึงจำเป็นว่าฝั่งไหนสามัคคีกันมากฝั่งนั้นก็ชนะ ฝั่งไหนเป็นระเบียบมีวินัยมากฝั่งนั้นก็ชนะใช่ไหมมันมันเป็นทีมเหมือนทีมพายเรือเนี่ย ซ้อมบ่อยๆมันจนเข้าจังหวะไอ้ทีมนั้นมันเก่งแต่ว่าต่างคนต่างพายกูพายมึงพายแพ้ มันที่จังหวะความเป็นระเบียบก็ซึ่งเขามีเขาสร้างพวกนี้ เขาถึงต้องเน้นไง เพราะฉะนั้น กลไกอำนาจรัฐนี่นะ คุณจะทำลายมันได้ไม่ใช่ทุกวันนะจังหวะใดจังหวะหนึ่งที่มันเสื่อมคือจังหวะนี้ จังหวะนี้ที่ว่ามันเริ่ม งอนแง่นแล้วคุณก็หาทางที่จะเจาะทลายไปทั้งขบวน
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ
ถ้า มันไม่ง่ายถ้ามันง่ายผมก็ไม่มาทำหรอก
นั่นน่ะดิ
ก็มันไม่ง่ายไง
คุณฟันธงยังมาแซวเลยว่าใต้ดินทำคลิปได้แค่นี้ล้มได้จะฮาถึงไหน
นี
แหม
คือจะทำ
่ประมาทลุงแล้ว
จะหาไม่หามันไม่จำเป็นครับแต่ละคนเนี่ยนะ คนคนหนึ่งมันสร้างพีระมิดไม่สำเร็จหรอก คนคนหนึ่งนะมันสร้างบ้านก็ไม่สำเร็จจริงไหม
ครับ
มันต้องหลายคนในคนนึงก็ขุดดินคนนึงก็ทำไปเพียงแต่ว่าถ้าไม่พายก็อย่าเอาตีลาน้ำ เท่านั้นเอง คุณทำแล้วก็ทำไปครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่ความสำเร็จนะ แต่สิ่งสำคัญคือความพยายามไปสู่ความสำเร็จ ไอ้อย่างพวกมันสำเร็จโดยที่มันไม่ต้องพยายามเพราะว่ามันมีอยู่แล้วมันสร้างอยู่แล้ว แล้วทุกวันนี้นะครับ เขามีอาการกลัวถึงห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามสารพัด เขาละเมิด สิทธิ์ของประชาชนในประเทศละเมิดหลักการสากล จนที่จะไม่มีใครคบก็ยังหน้าด้านทำทำไปคุณคิดว่ามันง่ายเลย คุณคิดว่าเขาทำสำเร็จเลยโอเคดูโดยรูปแบบสำเร็จ แต่มันก็อยู่ยากนะครับ มันอยู่ยากเพราะว่ามีคนที่มีความมุ่งมั่น คนที่มีความมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวเขาบอกนี่แหละ คุณต้องมุ่งมั่น ถ้าไม่มุ่งมั่นมันก็ไม่สำเร็จ แล้วถามว่านะ ในโลกนี้ส่วนใหญ่มันพัฒนาไปแล้วมันมาติดอยู่ตรงนี้ มันมาติดตรงเปลือกเนี่ย ถ้ามันก้าวข้ามได้เมื่อไหร่แล้วเราบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ อาจจะเป็นปลายเดือนนี้ปีนี้หรือปีหน้า เป็นไปได้ครับ คือง่ายๆถ้าคุณทำแล้วมันโตขึ้นคุณว่าสำเร็จไหมสมมุติว่าคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายดีขึ้นเรื่อยๆสักวันคุณก็ต้องมีฐานะ
อ่า อันนี้ลุงก็เริ่มจากคลิปยอดวิวแค่หนึ่งถูกไหม
หมายถึงว่านะถ้าสิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ ผมถามว่าพุทธเจ้านี่ ตรัสรู้เสร็จยัง กูจะไปสอนใครดีขอโทษนะครับเอาเสียงในฟิล์มเอาแบบจิโก้นะ กูจะไปสอนใครดีมันจะไปเข้าใจวะเนี่ย
อาจารย์สมศักดิ์
คิดตั้งนาน
อาจารย์สมศักดิ์มาตอบใน chat box แล้วครับว่า
อืม
มาแย้งว่าปัญหาเรื่องโมเดลหรือแนวคิดของคนอย่างลุง sanamluang ที่ยังติดกับโมเดลที่ผมเรียกว่าลุกขึ้นสู้ยึดอำนาจในโลกยุคสมัยใหม่มันไม่เคยเพียงพอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูถามมึงนะไอ้สมศักดิ์ กูถามมึงอย่างหนึ่งนะ
อาจจะได้อาจจะได้อ่าอ่า
เออถามอย่างนี้นะ คุณฟังคุณฟังเก็ตหรือเปล่าวะ คุณทำเนี่ยนะ ทำให้คนเข้าใจไม่ใช่ว่ายึดอำนาจไม่ไม่ใช่นะครับมันยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ยิ่งกว่ายังไงครับ
คุณต้องสร้างรูปการจิตสำนึกคุณจะต้องล้างมันสองปีนะ ยึดอำนาจมันไม่ใช่นะเหมือนคณะราษฎรยึดอำนาจเสร็จมันมีหลักหกประการ คุณต้องสร้างเศรษฐกิจคุณต้องสร้างการศึกษาคุณต้องทำ คุณจะต้องเปลี่ยนแบบเรียนซึ่งมันไม่ใช่ง่าย แม้แต่พระคุณต้องเข้าไปเปลี่ยนเลยครับ คุณต้องยกเลิกมหาพระก็ต้องแต่พระต้องมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง พระต้องปกครองตัวเองมีคณะสงฆ์นะ
รากฐานเจ็ดสิบปีมันมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆอย่างนั้นนี่ครับ
มีสังฆสภา ทีแรกเลยมันเปลี่ยนง่าย ไอ้คนคิดว่าเปลี่ยนยาก คือถ้ามีอำนาจมันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ยากหรอกยากเพราะคุณไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจไม่ใช่เปลี่ยนไม่ง่ายนะเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ สำคัญที่อำนาจจริงไหมถ้าคุณมีอำนาจเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ยกหนึ่งสองแกก็ไม่ได้เขาคุณไม่มีอำนาจเขาไม่ให้ แต่ถ้าคุณมีอำนาจคุณต่อรองคุณไม่ต้องไปแก้ไขคุณเลิกไปเลยกษัตริย์ไม่มีมาจากสารัฐสาธารณะก็ว่าไปเลย มันที่อำนาจอำนาจทีนี้นะผมถามนะ เขายึดอำนาจเนี่ยมันใช้ปืนหรือเปล่า เปลี่ยนง่ายไหม คือไม่มีใครสู้ถ้ามีการยึดคืนแบบคณะราษฎรทุกคนก็ยอมรับโอเค อย่างตุรกีคุณทำรัฐประหารเขาก็ต่อต้าน ต่อไปนะครับถ้าจังหวะมันมีรัฐบาลจากการเลือกตั้งและมีมีรัฐประหารยึดอำนาจคนมันสู้จริงๆนะ แล้วมันเกิดการรบกันต่างประเทศเขารับรองคนที่มาจากการเลือกตั้ง
ไฟเย็นพบประชาชน
เอาวะหากมึงสู้ ก็ลองดูใครจะกล้า รากรถทั้งสั่งออกมา เตรียมปากกากูจะเซ็น